จอยเชื่อว่าน้ำเกลือนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องมีติดบ้านอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราใช้ล้างทำความสะอาดแผลใช่ไหมคะอย่างเวลาที่เราหกล้มเนี่ยเราจะไม่ใช้แอลกอฮอล์ในการล้างแผลเนาะเพราะว่ามันจะแสบมากเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะคะซึ่งเราเนี่ยจะใช้ในการทำความสะอาดรอบๆแผลเท่านั้นไม่งั้นเนี่ยมันจะไปเปิดปากแผลแล้วก็ทำให้มันแสบนั่นเองค่ะแต่เราจะใช้น้ำเกลือนะคะในการเช็ดทำความสะอาดแผลค่ะเพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแต่ว่าน้ำเกลือเนี่ยเขาผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะทำให้เป็นน้ำเกลือแบบว่าที่มันสะอาดบริสุทธิ์มากที่สุดนะคะเราเลยใช้ในการทำความสะอาดล้างแผลนั่นเองค่ะสองนะคะนั่นคือการใช้ล้างโพรงจมูกค่ะโดยการกลั้นหายใจนะคะแล้วก็ใช้สลิงเนี่ยในการฉีดเข้าไปทางด้านหนึ่งคือแบบฉีดเฉียงๆใช่ไหมแล้วก็ฉีดเข้าไปแล้วก็ให้มันไหลออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะนั่นก็คือการล้างโพรงจมูกซึ่งเราทำกันตั้งแต่เด็กนั่นเองค่ะและน้ำเกลือที่มีติดบ้านจอยมานมนานและเชื่อว่าหลายๆบ้านก็ต้องมีนะคะนั่นก็คือน้ำเกลือที่แบบว่ามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลยเพราะว่าคือเป็นน้ำเกลือที่จอยเรียกว่าน้ำเกลือฉลากเขียวนะคะคือไปที่ร้านขายยาทั่วไปเลยไปที่ไหนเขาก็จะหยิบแต่ขวดแบบนี้ให้นะคะหรือว่าเวลาที่จอยไปซื้อเองนะคะจอยก็จะหาแต่ที่แบบเป็นขวดที่มีฉลากสีเขียวๆแล้วก็ชื่อสีส้มๆนะคะซึ่งมาดูอีกทีก็ชื่อก็ง่ายมากก็คือชื่อ Klean and Kare นั่นเองนะคะคือชื่อจำไม่ยากแต่ดันไม่ทันได้จำเพราะว่าจำขวดได้ซะก่อนนั่นเองนะคะบอกเลยว่าใช้มาตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะคะแต่พอเราโตขึ้นเนี่ย ประโยชน์ของเขาก็ไม่ได้อยู่แต่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าจอยนำมาใช้ในเรื่องของความสวยความงามด้วยนั่นเองเริ่มที่การทำฟันเลยนะคะจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่าอยากเล่านะคะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปถอนไปผ่าฟันคุดมาแล้วคืออย่าว่าแต่แปรงฟันเลยแค่พูดนะคะยังจะร้องไห้เลยหมอก็เลยให้ใช้นี่น้ำเกลือนะคะในการบ้วนปากทำความสะอาดช่องปากนั่นเองค่ะอ่ะมาเข้าประเด็นความงามกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากการใช้ในการทำความสะอาดคอนแทคเลนส์นั่นเองค่ะหลายคนนะคะก็อาจจะใช้น้ำเกลือเนี่ยในการทำความสะอาดคอนแทคเลนส์หลังจากที่ใส่อยู่แล้วแต่บางคนนะคะที่เพิ่งเริ่มใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ซึ่งตัวจอยเองเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มาตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะแล้วก็ใส่นี่ตอนนี้ก็ยังใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นคอนแทคเลนส์ซึ่งก่อนหน้านี้จอยไม่รู้เลยว่ามันต้องทำความสะอาดเลนส์หลังจากที่ใส่มาตลอดทั้งวันนะคะจนทำให้ตาจอยเนี่ยติดเชื้อซึ่งก็ไม่รู้ว่าติดได้ยังไงคือติดไปแล้วแล้วก็หมอก็เลยให้ล้างตาอยู่เป็นเดือนๆก็ใช้น้ำเกลือเนี่ยแหละในการล้างทำความสะอาดตานะคะจากนั้นเนี่ยพอหายปุ๊บหมอก็เลยบอกว่าเวลาที่เราถอดใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราควรจะทำความสะอาดคอนแทคเลนส์ด้วยนะคะหลังจากที่เราใส่มาตลอดทั้งวันเพราะบางทีมันก็จะมีฝุ่นนู่นนี่นั่นซึ่งการใช้น้ำเกลือเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะคะแต่ว่าเขาผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถล้างคอนแทคเลนส์หรือไม่ก็ล้างตาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่ทำให้ตาระคายเคืองด้วยค่ะง่ายๆเลยนะคะแค่ถอดคอนแทคเลนส์วางลงบนฝ่ามือนะคะแล้วก็นำน้ำเกลือเนี่ยมาเท จากนั้นก็ค่อยๆทำความสะอาด แล้วนำไปแช่น้ำยาคอนแทคเลนส์ไว้เหมือนเดิมค่ะ แค่นี้นะคะเลนส์ก็จะสะอาดอ้อไม่ใช่แค่ตอนถอดเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราก็ควรที่จะทำความสะอาดคอนแทคเลนส์ด้วยน้ำเกลือด้วยเช่นกันค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมานะคะนั่นก็คือการใช้น้ำเกลือในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งจอยนะคะทำมาตั้งแต่ตอนเริ่มแต่งหน้าเลยพอเขาผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูงนะคะ จึงปลอดภัยแน่นอนค่ะ ซึ่งจอยก็จะใช้ในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่จะลงสกินแคร์นะคะ เพื่อให้ผิวหน้าเราเนี่ยสะอาดหมดจดที่สุดค่ะ แล้วจอยก็จะมี trick เล็กๆนะคะ คือในตู้เย็นจอยเนี่ยจะมีกล่องกล่องนึงนะคะ ซึ่งเป็นกล่องทัพเปอร์แวร์ใส่สำลีแล้วจอยก็จะเทน้ำเกลือเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น พอเวลาเราเอามาเช็ดเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยมันก็เหมือนการใช้แบบน้ำเย็นในการเช็ดหน้าแต่เป็นน้ำเกลือแทนนะคะ ซึ่งมันก็จะสะอาดกว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นการกระชับรูขุมขนไปด้วยค่ะ ยิ่งเวลาที่เป็นสิวนะคะ จอยแนะนำมากให้ใช้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นสิวเราก็เหมือนกับเป็นแผลเนาะ บางทีมันอักเสบอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะใช้น้ำเกลือเนี่ยในการเช็ดทำความสะอาดแผลหรือว่าสิวอักเสบนั้นค่ะ เห็นไหมว่าน้ำเกลือนะคะมีประโยชน์มากมายเลยมากกว่าที่เราคิดซะอีกนะคะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จอยชอบเลยของน้ำเกลือ Klean and Care นะคะนั่นก็คือการใช้งานที่ง่ายมากค่ะ อันนี้คือจอยเปิดใช้แล้วแล้วเหลือแบบน้อยมากๆเลยนะคะ นี่จะให้ดูขวดใหม่ นี่ วิธีการใช้ก็คือจะเห็นได้ว่าอันนี้จะไม่มีวงแหวนสีเขียวแล้วนะคะ
เพราะว่าตัววงแหวนสีเขียวอันนี้นะคะเขาจะใช้ในการอย่างนี้ค่ะ ก็คือเราหมุนฝาออกใช่ไหมคะ แล้วก็เอาวงแหวนสีเขียวอันนี้นะคะออกไป
ยังไม่ได้เปิดนะคะ
นี่พอเราเอาวงแหวนสีเขียวออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำการปิด ทีนี้เราก็จะสามารถปิดให้สุดได้แหละ หมุนจนสุดเลย แล้วก็หมุนออกมา จากนั้นก็จะสามารถเปิดได้แล้ว
แนะนำมากๆว่าควรมีติดบ้านไว้นะคะ ซึ่งสถานที่ในการหาซื้อก็ง่ายมากๆเลย คือไม่ว่าจะเป็นวัตสัน Boots drugstore ต่างๆนะคะ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็มีนะคะ หรือถ้าให้ชัวร์ก็ที่ร้านขายยามีแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งคือแบบหาที่ไหนไม่ได้เลย จอยหาซื้อไม่ได้เลยอยู่ๆก็ rare item นะคะ จอยต้องขับรถไปซื้อที่โรงพยาบาลจุฬาเออไปโรงพยาบาลแต่บ้านอยู่แจ้งวัฒนะ แต่ว่าไปซื้อที่โรงพยาบาลจุฬาคืองงไหมคือไกลมากอะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้นะคะไปที่ไหนก็มีแล้ว ไม่เพียงแต่พกไว้ที่บ้านนะคะ จอยยังมีความพกไปข้างนอกด้วยนะคะ แต่ว่าจอยไม่ได้พกทั้งขวดนี้นะ จอยจะพกเป็นแบบนี้นั่นเอง นี่ นี่จอยก็เพิ่งรู้นะคะว่าเขามีเป็นแบบว่าทิชชู่เปียกด้วย เพราะว่าจอยเนี่ยไปช้อปปิ้งร้านขายยามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีอ่ะก็เลยเอามาเป็นสูตรน้ำเกลือสมดุลอ่อนโยน คือแบบอันนี้จอยใช้ในการเช็ดมือเช็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือจะพกติดกระเป๋านั่นเอง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองหามาใช้กันดูนะสำหรับวันนี้จอยไปแล้วบ๊ายบาย